ไปดูอีกหนึ่งประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในท้องที่ของจังหวัดภูเก็ตเราค่ะ อันนี้ไปเกิดขึ้นที่บางเทา อันนี้ปัญหาเรื่องของน้ำเสียเหมือนกันนะคะแต่อันนี้ลงทะเลแบบชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ชมรมเรือหางยาวอ่าวบางเทานะคะ ทนไม่ไหวมีการเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ แก้ไขปัญหาเรื่องของโรงแรมปล่อยน้ำเสียนะคะ ลงชายหาดค่ะทำให้สิ่งแวดล้อมแล้วก็เหล่าบรรดาสมาชิกชมรม แล้วก็นักท่องเที่ยวบางรายนะคะ สัมผัสเกิดอาการแพ้นะคะทำให้ส่งกลิ่นเหม็นอาจจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวได้ค่ะ ทางด้านคุณเกชาเกราะเหล็กนะคะ ที่ปรึกษาชมรมเรือหางยาวบางเทา แล้วก็สมาชิกชมรมนะคะ พร้อมด้วยคุณชัยยะนะคะบุญยืนผู้ประกอบการร้านอาหารหาดบางเทาค่ะ ก็มีการนะคะพาสื่อมวลชนเนี่ยแหละค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณปากคลองนะคะ เชื่อมหาดบางเทาลงสู่ทะเลนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่หมู่1ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ ไปดูสภาพอย่างที่เราเห็นในขณะนี้เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ก็เห็นสีน้ำทะเลก็ค่อนข้างเป็นสีดำเลยทีเดียวค่ะเนี่ยก็ดูเหมือนว่านะคะสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้นะคะ ก็เกิดจากสถานประกอบการบางรายนะคะ มีการปล่อยน้ำเสียลงสู่ทะเลค่ะ จนทำให้ชายหาดบริเวณดังกล่าวมีเป็นน้ำนะคะสีดำอย่างที่เราเห็นในสภาพแบบที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วยังมีกลิ่นเหม็นด้วยเหมือนที่บริเวณสามกลองเลยนะคะ
อืม ครับ
งานนี้นะคะก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาสำรวจตรวจสอบหน่อยเพราะว่านักท่องเที่ยวเองเนี่ยบางคนเนี่ยก็อยากจะลงเล่นน้ำแต่ก็ไม่สามารถลงเล่นได้ค่ะไปสัมผัสถูกน้ำเนี่ยเกิดอาการคันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ อืม
ก็คุณพี่ท่านนี้ก็ชี้ให้ดูนะคะ
ครับผม
หลังจากที่สัมผัสน้ำแล้วเรียบร้อย
ครับซึ่งทางด้านของคุณเกชาเกราะเหล็กที่ปรึกษาชมรมเรือหางยาวอ่าวบางเทานะครับก็บอกว่าปัญหาน้ำเสียตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วครับก็ที่ผ่านมาครับองค์การ บริหารส่วนตำบลก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็ เงียบหายไปนะครับแล้วก็ยังมีการปล่อยน้ำเสียลงมามากกว่าเดิมซะอีกนะครับก็เลยอยากจะขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในช่วยเร่งดำเนินการเพราะว่าตอนนี้ทางชมรมเรือหางยาวนะครับโดยเฉพาะเรือประมงที่ออกไปหาปลาก็เข้ามาก็เจอสัมผัสน้ำเข้าไปนะครับก็มีอาการคันมีอาการแพ้ต้องไปหาหมอเสียเงินค่ารักษาอีกนะครับแล้วก็ชมรมเรือหางยาวบางเทาเนี่ยมีสมาชิกตอนนี้85คน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเรือหางยาวเป็นเรือหางยาวบริการรับส่งนักท่องเที่ยวเนี่ย58ลำครับแล้วก็เป็นเรือประมง25ลำนะครับแล้วก็ที่ตั้งของชมรมก็อยู่ติดกับจุดที่น้ำเสียไหลลงสู่ทะเลด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเกิดผลกระทบกันทั่วหน้าทีเดียว
ค่ะ อ๋อ ใช่แล้วล่ะค่ะทางด้านคุณสุรินทร์เครือแก้วเนี่ยนะคะเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะคะที่ไปสัมผัสกับน้ำเสียเหมือนกันแล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกชมรมเรือหางยาวอามวังเทาด้วยนะคะท่านก็บอกว่าท่านก็มีการทำเรือซึ่งก็เป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับที่น้ำนี้ไหลมานะคะก็ไปสัมผัสเหมือนกันแล้วก็เกิดอาการคันค่ะติดเชื้อนะคะต้องไปหาคุณหมอกันเลยทีเดียวคุณหมอก็เลยบอกถึงอาการแล้วว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนะน่าจะเกิดจากอาการแพ้น้ำนะคะ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งก็เป็นน้ำที่ไม่สะอาดนั่นเอง
โอ้ดูฮะสีดำเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็ดูแล้วไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าภูเก็ตเราเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวมากพอสมควรค่ะ
ครับ คือผลกระทบเนี่ยมีทั้งผู้ประกอบการอย่างเรือหางยาวที่เราพูดไปนะครับอย่าง
ค่ะ
ผู้ประกอบการห้องพักแล้วก็ร้านอาหารในบริเวณนั้นนะครับก็บอกว่าเกิดผลกระทบครับคือลูกค้าหรือว่าแขกที่มาท่องเที่ยวมาพักเนี่ยครับบริเวณอ่าวบางเทาได้รับผลกระทบครับเจอน้ำก็มีอาการแพ้นะครับลงไปเล่นน้ำก็เกิดอาการคันแล้วก็ต้องไปรักษากันที่โรงพยาบาลแล้วหลายคนครับแล้วก็มีลูกค้านี่แหละนะครับมาแจ้งกับผู้ประกอบการนะครับมีนักท่องเที่ยวนี่แหละมาแจ้งส่วนอาหารก็มีผลกระทบครับเพราะว่าลูกค้ามานั่งแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะครับบางทีก็เห็นสภาพน้ำก็ต้องยกเลิกไปนะครับก็เกิดผลเสียครับกับผู้ประกอบการในบริเวณนั้นด้วยนะครับก็เป็นปัญหานะฮะทำให้มีลูกค้าลดลงครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะก็ต้องฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ต้องคุมเข้มสักนิดหนึ่งล่ะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยปละละเลยนะคะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวเมืองเราเป็นเมืองท่องเที่ยวความสะอาดความสวยงามเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ครับ